ไม่มีดนตรีเลิศ เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้คำอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับรายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันพฤหัสบดีนะครับซึ่ง ในวันนี้พี่น้องจะได้พบกับมุมมองของท่าน นายพลคนกล้านะครับพลเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนซึ่งท่านกำลังเดินทางมาจะเข้าในช่วงที่สองนะครับช่วงแรกท่านจะได้พบกับท่าน ผู้เชี่ยวชาญกฎหมายระหว่างประเทศอาจารย์ธนบูรณ์จิรานุวัฒน์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับ โดยมีผมได้ฤกษ์เหมือนอานเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับซึ่งวันนี้พี่น้องสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นทาง เอส เอ็ม เอส โดยการส่ง ข้อความโดยการพิมพ์คำว่า เอส ที เป็นวรรคตามด้วยข้อความนะครับส่งมาที่ สี่แปดเก้าศูนย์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  แล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นทางโทรศัพท์นะครับที่ช่วงท้ายของรายการที่หมายเลข ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สาม ประเด็นวันนี้ก็คงเป็นประเด็นที่พี่น้องหลายคนก็คงได้ติดตามข่าวสารมาทุกวัน นะครับว่าตอนนี้การเลือกตั้ง กลายที่จะกลายกลายว่าแทนที่จะเป็นเรื่องของ การดำเนินการไปตามระบอบประชาธิปไตย การเลือกตั้งคราวนี้กลายเป็นศึกชิงเมือง คำถามที่พี่น้องประชาชนถามก็คือ ศึกศึกชิงเมืองครั้งนี้เพื่อประโยชน์ของใคร และสิ่งที่กำลังมีการเลือกตั้งอยู่ในขณะนี้ก็กลับมีเรื่องข้อพิพาทไทยกัมพูชา ถูกนำขึ้นสู่ศาลโลก ในขณะที่รัฐบาลรักษาการเอง ก็ไม่ควรที่จะไปตัดสินหรือทำให้เกิดปัญหาอะไรในช่วงนี้ก็ยังพยายามไปดำเนินการทั้งที่ผู้เชี่ยวชาญหลายท่าน ก็ยืนยันว่าเราไม่จำเป็นต้องไปที่ศาลโลกสามารถปฏิเสธได้ตั้งแต่ต้น ประเด็นเหล่านี้ก็จะเรียนถามท่านอาจารย์ธนบูรณ์ในช่วงต้นว่าการที่ไทยไปศาลโลกในขณะที่อาจารย์ธนบูรณ์ก็มีทั้งจดหมายเปิดผนึกมีทั้งข้อมูลจากภาคประชาชนไปสู่ผู้ที่เกี่ยวข้องว่าเราไม่จำเป็นต้องไปศาลโลกเราสามารถมีแถลงการไปคัดค้านและบอกศาลโลกได้เลยว่าท่านไม่เกี่ยวไม่อยู่ในเขตอำนาจศาลศาลไม่มีอำนาจในการที่จัดการ
ครับ
แล้วไทยก็ยังยืนยันที่จะไปสู่ศาลโลกเนี่ย อะไรมันเป็นแรงจูงใจครับ
คืองี้ เรื่องของศาลโลกเนี่ยนะ
ครับ
คนไทยยังไม่เข้าใจอีกเยอะ วันนี้ผมเลยต้องถือโอกาสพูดนะ
ครับ
ว่าศาลโลกเนี่ยแต่เดิมก่อนศาลโลกเราเรียกว่าศาลยุติธรรมประจำระหว่างประเทศ
ครับ
นั่นมันอยู่ใน League of Nations พอหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองแล้ว จึงมีศาลโลกเกิดขึ้น นะ
ครับ
ศาลโลกเป็นหนึ่งในองค์กรหลักของสหประชาชาติ ศาลโลกต้องอยู่ภายใต้
ครับ
กฎบัตรสหประชาชาติ คนไทยไม่เข้าใจว่าเมื่อเขมรเอาฟ้องไปฟ้องเนี่ย มีคำถามถามมาว่า เขาฟ้องแล้วเราต้องสู้คดีไหม
อ่านี่เป็นประเด็นที่ที่
ที่คนไทยมักจะถามนะ
ใช่ครับ
เราเอาความรู้สึก ความเห็นของตัวเราที่มันเกี่ยวข้องกับกฎหมายไทยไปใช้ในศาลโลกมันไม่ได้
โดยโดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายนายกสิทธิ์ ภิรมย์เนี่ย ไปเข้าใจว่ายังไงก็ต้องไปไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราเสียสิทธิ์
คือความรู้สึกอันนี้มันไม่ถูก
ครับ
ศาลโลกมันมีธรรมนูญศาลโลก มันมีข้อบังคับศาลโลก
ครับ
และศาลโลกมันยังมีอีกตัวตัวใหญ่กว่าสองอันนี้ก็คือกฎบัตรสหประชาชาติเพราะศาลโลกเป็นหนึ่งในหก
ครับ
แกนหลักของสหประชาชาติ
ซึ่งซึ่งในหกแกนหลักของสหประชาจะมีเรื่องของศาลโลกมีเรื่องของสิทธิมนุษยชน
สิทธิมนุษยชนคืออีโคซอก
ครับ
มันจะมีอย่างนี้นะหกแกนหลัก
ครับ
ก็จะมี สมัชชาใหญ่ก็คือที่ประชุมสภา
ครับมนตรีความมั่นคง
นะก็เหมือนกับเป็นสภานิติบัญญัติ
ครับ ครับ
คณะมนตรีความมั่นคงเปรียบเสมือนเป็นผู้บริหาร
ซึ่งมีอยู่ห้าประเทศ
นะเป็นผู้บริหาร
ครับ ครับ
โดยมีคนที่เป็นเลขาธิการผู้บริหารก็คือตัวเลขาธิการสหประชาชาติ
ครับ
เป็นแกนที่สามแล้วนะ
ในบันคีมูลครับ
อันที่สี่ก็คืออีโคซอก
ครับ
อีโคซอกที่ดูแล วัฒนธรรมการศึกษาสิทธิมนุษยชน
สิทธิมนุษยชนครับ
โดยมีตัวแยกออกไปเดี๋ยวนี้ก็คือทำเป็นสภาสิทธิมนุษยชนด้วย
ก็คือเป็นสับเซตของหน่วยงานอีโคซอก
ใช่
ครับใช่ครับ
อันต่อไปก็คือ trusteeship
ครับ
ซึ่งเวลานี้ไม่ทำหน้าที่แล้วเพราะว่าประเทศต่างๆในโลกนี้ได้รับอิสรภาพไปหมดแล้ว
ก็คือไปปลดปล่อยประเทศที่ไม่มีอิสรภาพ
ที่ยังเป็นเมืองขึ้นเขาอยู่แล้วก็
เป็นอาณานิคม
การศึกษาอะไรก็ยังไม่ยังไม่พอ
ครับ
ไอ้นี่ก็เข้าไปดูแล
ไปฟื้นฟูครับ
อันที่หกก็คือตัวศาลโลกเอง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องมาเข้าใจกันซะก่อนว่าในสหประชาชาติมันมีหกแกน
คือมีสมัชชาใช่ไหมครับ
อ่าสมัชชา
สมัชชามีมนตรีความมั่นคง
คณะมนตรีความมั่นคง
มีเลขาธิการ
ฮะ
มีอีโคซอก
ครับ
แล้วก็มีหน่วยงานที่ใช้ในการฟื้นฟูประเทศที่ยังด้อยพัฒนา
ใช่
และสุดท้ายคือศาลโลกเพราะฉะนั้นในในหกแกนหลักนี้ก็คือองค์ประกอบของสหประชาชาติ
ศาลโลก ถูกครับ
ครับ
ไอ้ตัวศาลโลกเองเนี่ย
ครับ
มันอยู่ในสหประชาชาติ มันมีกฎบัตรเขียนเอาไว้เลยว่า ศาลโลกจะเริ่มพิจารณารับคำฟ้องได้เมื่อมีการเริ่มพิจารณาคดี
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อฟ้องมันเอาไปยื่นก็จริงอะนะ
ครับ
เมื่อไม่มีการพิจารณายังไม่เริ่มการพิจารณาคดีเนี่ยยังไม่ถือเป็นฟ้อง
ครับตรงตรงนี้เมื่อเขาเมื่อเขาดำเนินการไปเมื่อสามสิบพฤษภาเนี่ย ถือว่าดำเนินคดีหรือยังครับ
ยังครับ ถ้าจะเปรียบเอาละมาใกล้ๆกับศาลไทยก็คือว่าเป็นเหมือนการชี้สองสถานแต่ว่า
ครับ เป็นการไต่สวนมูลฟ้อง
ไม่ใช่เป็นการเรียกทั้งสองฝ่ายมาแล้วถามว่าเขมรคุณฟ้องไทยเขาเรื่องอะไร และไทยคุณมี ข้อคัดค้านนี่ยังไง
เป็นการสอบถามเบื้องต้น
เบื้องต้นเท่านั้นเอง
อ่าเบื้องต้นอ่าครับ
นะ
ครับ
ถามว่าวิธีการอย่างเนี้ยถ้าใครไม่เคยไปเรียนในอเมริกาหรือไปเรียนและไม่เคยเดินเข้าไปสู่ศาลสูงสุดสหรัฐ
ครับ
จะไม่เข้าใจเลย วิธีนี้คือ วิธีที่อเมริกาเอาไปยัดใส่ในยุโรป ตั้งศาลโลกใหม่ขึ้นมา
ครับ
วิธีนี้คือวิธีของศาลสูงสุดสหรัฐ
ก็คือก็คือเกิดเกิดหลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง
ใช่
เอากระบวนการนี้เข้าไปใส่ในศาลศาลโลก
ให้กลายเป็นศาลโลก
ครับ
เพราะฉะนั้นในอเมริกาเนี่ยสมมติว่า คดีมันอุทธรณ์มาจาก ศาลอุทธรณ์เขตทั้งหลาย
ครับ
หรือมาจากศาลสูงสุดของในแต่ละมลรัฐ ที่เขาเรียกว่า certiorari คือมีหมายเรียกเรียกสำนวนมา
ครับ
เมื่อสำนวนมาถึงศาลแล้วเนี่ยศาลกำหนด พบกับคู่ความเขาเรียกกำหนดพบคู่ความ
ก็คือได้คุยกับทั้งสองฝ่ายก่อนว่าฝ่ายร้องร้องเรื่องอะไร
เออ
ฝ่ายถูกร้องเนี่ยจะคัดค้านในเบื้องต้นยังไง
อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าพิจารณาทั้งสองส่วนแล้วเห็นว่ามีมูลถึงจะเข้าสู่กระบวนการ
เขาก็จะจดนะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าคุณไปเขียนมาโดยละเอียดพร้อมหลักฐาน
ครับ
ไอ้ทางนี้ก็เหมือนกันว่าคุณเป็นจำเลยก็ไปเขียนมาโดยละเอียดพร้อมหลักฐาน
เพราะหลักฐานครับ
ไอ้ตรงช่วงนี้เองเขาเรียกว่า written
ครับ
ในในภาษาของธรรมนูญศาลโลกนะ
ครับ
written memorial
ครับ
แล้วก็ counter memorial
ครับ
แต่ในอเมริกามันไม่ใช่ มันเป็น petition
ครับ
แล้วก็เป็น counter claim ซึ่งมันเหมือนกันเลย
ท่านต้องแปลภาษาไทยให้ท่านผู้ชม
petition คือคำฟ้อง
คำฟ้องครับ
counter claim คือคำฟ้องแย้ง
ครับ
ต้องเขียนมันทั้งสองข้าง
ก็คือคำฟ้องกับคำฟ้องแย้ง
เนี่ย
ครับเปลี่ยนจากคำร้องเป็นคำฟ้องครับ
ไอ้ตรงขบวน ไอ้ตรงขบวนตรงเนี้ยต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่าสี่เดือนของศาลโลก
ครับ
สี่เดือนนะ
เพราะฉะนั้นกระบวนการที่ไปเมื่อสามสิบพฤษภาคมเนี่ย
ยังไม่ใช่เป็นการไป
ก็เป็นการแค่พูด
ต่อสู้คดีหรืออะไรยังไม่ใช่เลย
เป็นการ พูดคุยทั้งสองฝ่าย
ครับ
เพื่อจะดูมูลเหตุเบื้องต้น
ถูก
แล้วให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยกลับไปเพื่อเอาข้อมูลต่างๆแสดงในเบื้องต้นก่อน
เอาหลักฐานมาแสดงกัน ครับ
ซึ่งยังไม่ถือว่าเข้าสู่กระบวนการพิจารณา
อย่างอย่างอย่าง
ครับ
อันนี้ ถ้าใครอยู่ทางบ้านไปเปิดดูกฎบัตรสหประชาชาติก็ได้เกี่ยวกับศาลโลกมีเขียนคำว่า
ครับ
proceeding
ครับ
recommendation
แต่แต่ในคำถามท่านก็คือ แม้กระบวนการที่เขาเรียกไปคุยสองฝ่ายเนี่ยเราไม่ไปได้ไหม
ไม่ไปก็ได้คุณก็ยื่นหนังสือไปสิ
ครับ
ว่า คุณไม่มีอำนาจพิจารณาคดีผมเพราะเหตุว่าผมไม่ยอมรับอำนาจคุณมาตั้งแต่ ปีสองห้าศูนย์หกเอาห้าสี่สามไปลบสิจะรู้
ก็ ก็ก็หมายความว่าก็
หนึ่งเก้าหกสองหนึ่งเก้าหกสาม
กระบวนการเรียกพบสองฝ่ายเนี่ย เราให้เขาพบเราเป็นเอกสารแล้วยื่นเจตนาฝ่ายเดียวไปได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลย ทีนี้ความโชคดีของไทยก็คืออะไร
ครับ
ผู้ ผู้เข้ามาเป็นทนายเนี่ยชื่อมิสเตอร์เพเลต
ครับ
ผมเป็นลูกศิษย์เขานะ
อ้าว
ผมเป็นลูกศิษย์เขานะ
<laughs> อันนี้ต้องถามลึกละ
คนคนนี้เนี่ยนะคือคนแคนาดา
ครับ เป็นเป็นแคนาดาครับ
นะ
ครับ
บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่เมืองมอนทรีออล
ครับ
มาเรียนกฎหมายที่ เอ็น วาย ยู
เอ็น วาย ยู ที่ไหนครับ
เอ็น วาย ยู ที่ผมเรียนนี่ไง
ครับที่อเมริกาอ่า
New York University ที่อเมริกา
ครับ
เมื่อผมไปเรียนเนี่ยเขาจบแล้วทำงานแล้วทำงานกับใคร International Law Commission ซึ่งเป็นคณะกรรมการใหญ่ประมวลกฎหมายทั่วโลกเลย
ครับ
ถ้าคนไม่เก่งเข้าสู่ตรงนี้ไม่ได้
แสดงว่าท่านเป็นคนที่เชี่ยวชาญ
ทำงานมาผมว่าไม่ต่ำกว่าสามสิบปีขณะนี้ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าแล้วนะ
ก็ ก็แสดงว่า
มาเลคเชอร์ที่เราเนี่ยสามครั้ง
แสดงรัฐบาลไทยก็เลือกคนถูกใช่ไหมครับ
ผมว่าน่าจะถูกเพราะเป็นคนเก่ง
อืม
ทำงานนี่เรารู้เลยมาเลคเชอร์นี่รู้เลยว่าเก่ง
เขาเรียกว่า ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่
ครับ
<laughs> แต่นี้แต่นี้สิ่งที่เลือกเลือกผู้เชี่ยวชาญด้านนี้มาแล้วเนี่ยแต่ผู้เชี่ยวชาญมีทั้งสามคนมีออสเตรเลียมีแคนาดาแล้วก็มีฝรั่งเศส
อ่า
อาจารย์มองมอง องค์ประกอบนี้ยังไงว่ามัน
คืออย่างนี้คนฝรั่งเศสก็อาจจะไม่มีบทบาทมากไปกว่าเพเลตซึ่งเป็นหัวหน้าทนาย
อืม
เขาเรียกว่า advocate ในภาษาศาลโลก
ครับ ครับ
นะ
หัวหน้าทนายเนี่ยกลายเป็น ผู้เชี่ยวชาญจากแคนาดา
ฮะ
ครับ
เขาพูดภาษาฝรั่งเศสได้คล่องมากนะเพเลต
ครับครับ
พูดได้รู้สึกจะห้าภาษานะสเปน
ครับ
อังกฤษ ฝรั่งเศส รัสเซียน่าจะได้
ครับ
นะ
คือคือกรณีเบื้องต้นเนี่ยถ้าถ้ามองจาก กระบวนการต่อสู้เนี่ย หัวหน้าคณะทนายชุดนี้เนี่ยจะเสนอรัฐบาลไทยว่าไม่ต้องไปหรอกยื่นไปคำแถลงไปอย่างเดียวเนี่ย
ก็ได้
ก็ทำได้
ก็ไม่ได้มีใครเขาว่า
ครับ
ก็คือคุณไปผมบอกแล้วไงตั้งแต่แถลงที่ประตูสี่
ครับ
ผมพูดก่อนคนอื่นเลยว่าคุณต้องไปแถลงว่าคุณไม่ ศาลไม่อาจจะมาพิจารณาคดีของคุณได้
ครับ
เพราะว่าผมออกจากศาลมาแล้ว
ครับ
คือไม่รับอำนาจศาลคุณน่ะ คือเขตอำนาจศาลเนี่ยต้องเข้าใจก่อน อันนี้เขาเรียก compulsory jurisdiction
ครับ
หมายถึงเขตอำนาจเสริมจากอำนาจในประเทศของแต่ละประเทศ
ครับ ก็คือหมายความว่าที่จริงโดยโดยขั้นตอนเลยเนี่ยไทยสามารถจะทำในก้าวแรกก็คือมี
ยื่นหนังสือไป
ยื่นหนังสือไปพร้อมหลักฐานเบื้องต้นเล็กน้อยไปบอกเลยว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพิจารณาคดีนี้เนื่องจากเราได้ออกจากยูไปแล้ว
ถูกถูก อ่าเราไม่ยอมรับอำนาจศาลของคุณ
อัน เออเพราะ
มาได้หนึ่งเก้าหกสองแล้ว
เพราะฉะนั้นในขั้นต้นเนี่ยไทยก็ไม่ต้องไป
ก็ไม่ต้องไปก็ได้แต่เราตั้งทนายเนี่ย
ครับ
มันยังมีปัญหาต่อไปนะ
ครับ
สมมติว่าคุณได้ฤกษ์มีคนมาบุกรุกบ้านคุณได้ฤกษ์
ครับ
คุณได้ฤกษ์ต้องไปฟ้องขับไล่
ใช่ครับ
ไอ้คนนั้นออกไปคุณต้องตั้งทนายไหม
ครับ
กิจกรรมการตั้งทนายเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการบุกรุกบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีนี้กิจกรรมที่เขมรมันเข้ามาบนพื้นที่ไทยเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับ
การบุกรุก
การบุกเข้ามา
ในประเทศไทยครอบครองครับ
ในประเทศไทยครอบครองถูกไหม
ครับใช่ครับ
คุณจะต้องไปผ่านมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบนะรัฐธรรมนูญไทย
อืม
ทำยัง
อย่าง
ถ้ายังไม่ทำนี่จะไปเบิกเงินหลวงได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ถ้าเบิกไปก็ผิดประเภท
ครับ
คุณอภิสิทธิ์ต้องควักกระเป๋าเองแล้วไหวเหรอ
ครับ
ตรงนี้ไหวไหม
เพราะฉะนั้นการไปในครั้งนี้เนี่ย ถ้ามองจากเรื่องที่ว่าอันแรกเลยเนี่ยมีแถลงการไปก็ได้แต่ถ้ายังถูลู่ถูกังจะไปเนี่ยมีความผิดในขั้นต้นคือเรื่องนี้เกี่ยวกับอธิปไตยของประเทศ
ร้อยเก้าสิบไง
คุณจะไปคุณต้องผ่านสภาก่อน
ใช่
เพราะฉะนั้นเมื่อคุณไม่ผ่านสภาตามหนึ่งเก้าศูนย์ถือว่าการไปของคณะที่ไปเนี่ยเป็นการไปโดยไม่ชอบ
ถูก
เมื่อเป็นการไปโดยไม่ชอบ
ซึ่งซึ่งอันนี้
ครับ
อาทิตย์หน้าผมจะเอามาให้ดู
ครับ
ผมเขียนในคำร้องของผมชัดเจน
ครับ ครับ
ไปยังใคร คุณ วิออติซึ่งเป็นหัวหน้าคณะ ทูตบราซิล
ครับ
ที่เป็นประธานคณะมนตรีความมั่นคง
ครับ ซึ่งเป็น
เขียนชัดเจนเลย
ซึ่งเป็นหัวใหญ่อยู่ตรงนั้น ซึ่ง
และเรื่องนี้เนี่ยนะ
ครับ
ถามว่าเขมรฟ้องไทยได้ไหม ไม่ว่าจะตีความเรื่องได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้เพราะอะไร
ครับ
เพราะเรื่องมันยังอยู่ใน คณะมนตรีความมั่นคง
ครับ
ในกฎของคณะมนตรีความมั่นคงเนี่ยมีตั้งสามขั้นตอน
ครับ
เรียกมาให้คุณเจรจากัน ถ้ามีความผิดเกิดขึ้นจริงเขามีอำนาจตั้งคณะกรรมการมาสอบสวน
ซึ่งยังไม่ใช่กระบวนการของศาล
ยังเลย
กระบวนการของศาลนี่เป็นขั้นตอนที่หกเลยใช่ไหมครับในองค์กรทั้งหกขาของสหประชาชาติเนี่ย
ใช่ เออ
ศาลนี่เป็นองค์กรสุดท้ายเลย
สุดท้ายเลย
ก็คือผ่านกระบวนการทั้งหมดแล้วเนี่ยไม่สำเร็จก็ค่อยไปศาลแต่นั่นหมายถึงคณะมนตรีความมั่นคงจะต้องเป็นหน่วยที่จะตรวจกรองคัดกรองเบื้องต้น
อ่า เนี่ยผมส่งเอกสารไปแล้วแล้วถามไปแล้ว
ครับ โดย เอ็น จี โอ ภาคประชาชน
ขอ ขอให้คณะมนตรีความมั่นคงเรียกสำนวนศาลกลับเข้ามาสู่ คณะมนตรีความมั่นคงเลย
ยื่นไปแล้ว
เพราะว่าในสหประชาชาติคุณจะมีเขาเรียกเขตซ้อนวงเงินไม่ได้
ครับ
ไม่งั้นการบริหารงานเจ๊งหมด
คือถ้าไม่เป็นไปตาม procedure หรือขั้นตอนของมันเนี่ย
ฮะ
มันก็จะสับสนใช่ไหมครับซึ่ง
มันจะเจ๊งเลยนะฮะ
ซึ่งซึ่งเรื่องเหล่านี้เขาจะถ้าโดยเขาถือเขาถือสามาก
เขาถือเป็นคือ เป็นเรื่องกฎหมายเลย
ครับ
เป็นเรื่องกฎหมายเลย
ครับ
มันมันซ้อนกันอยู่สองวงเวลาเนี่ยเขมรก่อให้เกิดวงหนึ่งคือ ในศาล
ครับ
<coughs> ขณะเดียวกันเขมรก็มาก่อไว้ใน
คณะมนตรีความมั่นคงด้วย
คณะมนตรีความมั่นคง
ครับ
และถามว่าคณะมนตรีความมั่นคงก็